สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้น้ำหนึ่งก็ หลายคนเห็นแบบ สับสนมากว่าน้ำหนึ่งอยู่ไหนไปไหนทำอะไรนะคะก็เมื่อวานนี้จริงๆแล้วตอนนี้ก็น้ำหนึ่งเองนะคะก็ บอกยกเลิกนะคะห้องพักเดิมและเรียบร้อยแล้วก็ย้ายตอนแรกคือตอนนี้ย้ายไปอยู่กับ พีพีนะคะเพื่อนน้ำหนึ่งที่อยู่ที่นนทบุรีนะคะส่วนแต่ว่าคือน้ำหนึ่งเองเป็นไซนัสอักเสบแล้วก็ภูมิแพ้หนักค่อนข้างหนักแล้วตอนนี้เสียงแหบมากเลยนะคะแล้ว ก็ไม่สบายนะคะก็ พ่อเขาก็อยากให้กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนน้ำหนึ่งก็คงเขาเรียกว่า กลับบ้านไป เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ กลับบ้านไปพักผ่อนนะคะก็ไปฟื้นฟูสุขภาพร่างกายสักพักหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาสู้กันใหม่นะคะก็คือน้ำหนึ่งคือพ่อเขาก็เป็นห่วงนะคะวันนี้ก็เลยหลายๆคนก็เห็นว่าเอ้าเมื่อกี้ยังอยู่ที่นนทบุรีอยู่ตอนนี้ มาอยู่ที่หมอชิตกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วใช่ค่ะตอนนี้ก็ กลับไปเที่ยวนะคะกลับไปเที่ยวบ้านพ่อที่พะเยานะคะไปบ้านพ่อที่พะเยาก็ ไปขอเวลากลับไป พักสุขภาพนะคะสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยคือแล้วช่วงนี้ฝุ่นที่กรุงเทพก็คือแบบอลังการมากนะคะฝุ่นเป็นเมืองในหมอกเลยนั้นมึงอยู่ไม่ไหวจริงๆนะคะสำหรับกรุงเทพตอนนี้คืออยู่ไม่ไหวจริงๆแล้วแบบตอนนี้คือไอจนเจ็บคอจนปวดไปหมดเลยนะคะแล้วก็ เสลดเป็นเลือดแล้วนะคะแล้วก็ โรคออฟฟิศซินโดรมก็รักษาไม่หายสักทีก็เลยกลับบ้านก่อนไปทำบุญ ไปทำบุญไป รักษาสุขภาพไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับพ่อแม่ไปอยู่กับคนที่รักก่อนไปเอากำลังใจไปเอาพลังใจก่อนแล้วก็ ค่อยกลับมาสู้กันใหม่อีกครั้งนะคะเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วน้ำหนึ่งอะย้ายไปอยู่กับเพื่อนที่นนท์ละนะคะก็ ตอนนี้ ก็งานก็เบรกไว้ก่อนนะคะพักงานไปก่อนแล้วก็ของอะไรทุกอย่างย้ายมาอยู่กับพีพี ที่นนทบุรีแล้วนะคะที่บางใหญ่นะคะตอนนี้คือน้ำหนึ่งก็ไม่ใช่สาวลาดพร้าวแล้วจะเป็นสาวบางใหญ่ <laughs> เป็นสาวบางใหญ่พี่เทศก็เป็นหนุ่มน้อยบางใหญ่นะคะหนุ่มน้อยเมืองนนท์นะคะตอนนี้พี่เทศก็เป็นหนุ่มน้อยเมืองนนท์นะคะก็พาพี่เทศกลับบ้านไปเที่ยวพะเยานะคะก็ใครอยู่พะเยาก็เตรียมตัวเจอกันนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งน่าจะถึงพรุ่งนี้ประมาณสักเช้าๆนะคะแต่ก็ขออาจจะพักผ่อนสัก2 วันแล้วก็ คือหนีฝุ่นไปจริงๆอ่ะตอนนี้หนีฝุ่นนะคะก็ ตอนนี้อยู่ที่ท่ารถนะคะก็เตรียมตัวกลับบ้านเตรียมตัวขึ้นรถนะคะตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะหลายคนบอกเมื่อวานมันอยู่วันก่อนมันอยู่ลาดพร้าวไปเที่ยวอีกวันหนึ่งมันไปอยู่นนท์แล้ววันนี้มันกำลังจะ งั้นจะแบบไปไหนอีกชีพจรลงเท้าจริงแต่ว่าน้ำหนึ่งก็ ขอกลับไปพักก่อน ตอนนี้เสียงอาจจะแล้วนี่ลืมตัว จะขึ้นรถแล้วคงไม่ได้หลับแน่นะขึ้นรถแล้วคงไม่ได้หลับแน่ เดี๋ยวนี้น้ำหนึ่งว่าที่หมอชิดนี่ ขนส่งหมอชิดนะคะพัฒนาแบบสะอาดหนึ่งสะอาดขึ้นเยอะสองคือน้ำหนึ่งไม่ได้มาขึ้นรถที่นี่แบบหลายปีแล้วนะคะหนึ่ง สะอาดนะสองคือห้องน้ำฟรีแต่ห้องน้ำสะอาดมากนะคะห้องน้ำสะอาดมากแล้วก็ทางเดินมีถังขยะให้ทุกจุดสะอาดมากแล้วก็ร้านค้าเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นร้านที่แบบเมื่อก่อนเราหาร้านนั่งแบบนี้เนี่ยน้ำหนึ่งอยู่ที่ หมอชิดนะคะแต่ก็ มีร้านนั่งแบบนี้หลายร้านเยอะมากแล้วก็สะอาดที่สำคัญคือสะอาดแล้วก็แอร์เย็นกว่าเดิมเยอะนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะโอเคเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่อินทนินนะคะ ถึงพรุ่งนี้เช้านะคะถึงพรุ่งนี้เช้าถึงบ้านพรุ่งนี้เช้า พาพี่เทศไปเป็นหนุ่มเหนือก่อนเดี๋ยวซื้อเสื้อหม้อห้อมให้พี่เทศใส่ พี่เทศตื่นเต้นนะคะพี่เทศเที่ยวอีกแล้วอ่ะแบบ พี่เทศนี่ชอบเที่ยวในชีพจรรองเท้าจริงๆนะพี่เทศนะ โอเคนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตนะคะไปเตรียมตัวขึ้นรถก่อนนะคะก็ สวัสดีลาก่อนเมืองกรุงเทพสัก 2-3 อาทิตย์เนาะ ออกจากกรุงเทพไปสัก 2-3 อาทิตย์นะคะจนกว่าสถานการณ์ฝุ่นมันจะดีขึ้นแล้วค่อยกลับมานะคะก็โอเคนะคะ อยู่กับพี่เทศนะคะตอนนี้ก็รอขึ้นรถนะ นั่งเย็นๆสบายๆรอขึ้นรถ พี่เทศ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยนะคะก็ สำหรับเพื่อนที่อยู่ที่พะเยานะคะก็เตรียมตัวเจอกันนะจ๊ะ <laughs> เตรียมตัวเจอกันนะจ๊ะถึงบ้านพรุ่งนี้ค่ะถึงบ้านพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย ขึ้นรถกันนะคะพี่เทพบอกผมไปขึ้นรถกันนะคะผมไปขึ้นรถกันนะคะ